ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ประเด็นเริ่มต้นข่าวสารเล็กของช่วงที่สองของนี้ครับกับประจำวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านมาซาทาดะอิชิกันหน่อยครับอย่างทางด้านอิชิครับล่าสุดทางฝั่งของทางด้านมาดามแป้งทำให้เฮกันทั้งประเทศครับเมื่อจัดให้ทางด้านสมาคมต่อสัญญาอิชิไปสองปีครึ่งด้วยกันเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณสำนานครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ประกาศข่าวดีหลังยืนยันครับได้บรรลุข้อตกลงครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านอิชิครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยครับออกไปเป็นเชียบเลยครับโดยสัญญายาวครับสองปีครึ่งหรือจนจบฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นู่นเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านมาดามแป้งนั้นครับก็เป็นคนเลือกเองเลยครับกับกุนซือชาวญี่ปุ่นครับเข้ามาคุมทัพด้วยตนเองในช่วงที่ยังเป็นผู้จัดการทีมครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่จะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยเฉพาะในศึกของทางด้านเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายครับที่ประเทศกาตาร์เมื่อพาทีมนั้นครับเข้าถึงรอบสองทีมสุดท้ายครับโดยผลงานในรอบแบ่งกลุ่มดีที่สุดในประวัติศาสตร์ครับทำให้ล่าสุดเลยครับเป็นการตัดสินใจครับมอบสัญญาฉบับใหม่ให้อีกสองปีครึ่งเพื่อการทำงานที่ต่อเนื่องพร้อมกับมอบหมายให้ครับให้เป็นที่ปรึกษาของทีมชาติไทยยูยี่สิบสามปีหลังต้องการให้รูปแบบการเล่นครับเป็นไปในทิศทางเดียวกันและผลักดันครับเริ่มจากชุดยูยี่สิบสามครับขึ้นสู่ชุดใหญ่ในอนาคตอีกด้วยเลยครับและอย่างไรก็ตามครับสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับทางด้านอิชิครับเตรียมที่จะพาพลพรรคช้างศึกครับบุกไปเยือนทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองนัดที่สามและนัดที่สี่ครับในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับเวลา สิบแปดนาฬิกาที่สนามอย่างตนาโซเวอร์คัพสเตเดียมจากนั้นครับก็จะกลับมาเล่นในบ้านอีกครั้งครับวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมครับในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งที่สนามราชมังกีฬาสถานเลยครับ ประเด็นข่าวสารที่สองครับเราไปต่อที่ทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์กันหน่อยครับอย่างทางด้านนายใหญ่ของทัพปราสาทสายฟ้าหรือทางด้านบิ๊กเนออกมาโพสต์ผ่านทางด้านแฟนเพจส่วนตัวของทางด้านเพจลุงเนวินเลยครับกับช่วงของการแข่งขันในช่วงเย็นของวันนี้ครับล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านลุงเนวินครับได้ออกมาโพสต์เลยครับว่าถ้วยนี้ครับกูจองเดินหน้าไม่มีผ่อนครับจะถ้วยไหนรายการใดก็สำคัญทุกถ้วยทุกรายการสำคัญสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทั้งหมดเลยครับและโดยทั้งนี้ครับทางฝั่งของทางด้านเนวินนั้นครับยังออกมาพูดเพิ่มเติมอีกเลยครับว่าพวกเราครับเพราะเรารู้เลยครับว่าทุกนัดที่ลงสนามแข่งขันมีความสำคัญต่อหัวใจของแฟนบอลบุรีรัมย์ไม่น้อยไปกว่ากันครับชัยชนะคือสิ่งที่แฟนบอลครับต้องการถ้วยรางวัลคือเป้าหมายที่แฟนบอลอยากได้เข้ามาชื่นชมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับไม่เพียงแต่ต้องการชัยชนะในถ้วยรางวัลที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นครับเราต้องไม่ทำให้แฟนบอลบุรีรัมย์ผิดหวังเกมการแข่งขันรอบหกทีมครับรายการช้างเอฟเอคัพในวันนี้ครับจึงต้องเต็มที่กับทุกวินาทีและจะประมาทไม่ได้แม้แต่วินาทีเดียวครับเพราะนี่ครับคือเกมน็อกเอาท์แพ้คัดออกเราจะพลาดไปได้เลยครับต้องใส่ใจมีสมาธิตลอด เก้าสิบ นาที และต้องปิดเกมให้ได้ครับภายใน เก้าสิบ นาทีเพราะเรายังมีเกมใหญ่ทลีกครับเราอยู่ที่ช้างอารีนาในวันที่ สาม มีนาคมแม้จะอยู่คนละลีกครับแต่เมื่อลงสนามเลยครับทางด้านบางกอก เอฟ ซี ก็เป็นคู่ต่อสู้ครับที่เราให้เกียรติให้ความเคารพและต้องจัดเต็มในฐานะมืออาชีพเพราะเรานั้นครับต้องการชนะเพราะเรามีภารกิจรักษาแชมป์ช้างเอฟเอคัพให้อยู่คู่กับช้างอารีนาให้กับแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกคนเกมการแข่งขันวันนี้ครับสนุกแน่ครับเป้าหมายของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับยังคงเหมือนเดิมคือสามแชมป์และเราครับจะไม่ยอมพลาดเป้าหมายเลยครับวันนี้ครับจึงต้องรวมใจกันสู้ครับส่งใจไปเชียร์กันให้เต็มที่สนามของทางด้านบางมอสสเตเดียมเพื่อก้าวต่อไปครับสู่รอบต่อไปของช้างเอฟเอคัพรวมกันสร้างสถิติใหม่ครับลุยทางสู่แชมป์ทางด้านแห่งแชมป์ช้างเอฟเอคัพสมัยที่เจ็ดให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเชียร์ไปด้วยกันเราหัวใจเดียวกันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรวมใจคนล่าแชมป์เนี่ยครับประเด็นข่าวสารที่สามครับเรายังอยู่ต่อที่ทางฝั่งของทางด้านบุรีรัมย์ครับอย่างทางด้านโกอุ้มธีราทรบุญมาทันครับยืนหนึ่งอีกครั้งครับกับนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากที่สุดของทลีกครับนัดที่สิบเก้าที่ผ่านมาเลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านโกอุ้มนั้นครับในวัย สามสิบสี่ ปีครับลงเล่นให้กับทัพปราสาทสายฟ้าครับไปแล้วในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการครับ ยี่สิบเก้า นัดยิงไปหนึ่งประตูกับอีกแปดแอสซิสต์อีกทั้งครับยังมีส่วนช่วยต่อสกัดครับหลังจากฝูงของตารางครับและเก็บชัยชนะในลีกได้ต่อเนื่องถึงเจ็ดนัดติดต่อกันเลยเลยครับและโดยซึ่งทางนี้ครับอันดับแรกครับนักเตะที่สร้างสรรค์โอกาสได้มากที่สุดของลีกในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม นัดที่ สิบเก้าครับอันดับที่หนึ่งครับเป็นทางฝั่งของทางด้านโกอุ้มธีราทรบุญมาทันครับจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ห้าสิบหก ครั้งอันดับที่สองครับเป็นเจ้าโน้ตเจ้าพันแก้วพรหมครับจากราชบุรี เอฟ ซี ครับ สี่สิบสาม ครั้งอันดับที่สามครับเจ้าหนึ่งชนรงค์พรหมศรีแก้วครับจากชลบุรี เอฟ ซี สี่สิบสอง ครั้งอันดับที่สามครับเป็นลุงรัตน์ภูมิจันทึกครับจากทางด้านแบงคอกยูไนเต็ดเช่นกันครับ สี่สิบสอง ครั้งและอันดับที่ห้าครับเป็นเจ้าตังสารัชอยู่เย็นครับจาก บี จี ปทุม สี่สิบ ครั้งด้วยกันเลยครับส่วนสำหรับทางด้านธีราทรบุญมาทันนั้นครับเตรียมที่จะช่วยบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับบุกไปเยือนบางกอก เอฟ ซี ครับในศึกช้างเอฟเอคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสิบหกทีมสุดท้ายครับในวันนี้เลยครับวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงณสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติครับหรือสนามบางมอสสเตเดียมนั่นเองนะครับ ประเด็นปิดท้ายก่อนนี้ครับไปปิดแทนที่ทางฝั่งของทางด้านทีมชาติไทยกันอีกครั้งครับอย่างกุนซือใหญ่อิชิครับกุนซือของทางด้านทีมชาติไทยล่าสุดครับมีการเปิดเผยออกมาเลยครับวางแผนที่จะติดตามฟอร์มการเล่นของนักเตะช้างศึกอย่างต่อเนื่องครับโดยในสัปดาห์นี้ครับเตรียมที่จะเดินทางไปที่กรุงเทพครับและจังหวัดลำพูนครับเพื่อชมการแข่งขันฟุตบอลช้างเอฟเอคัพรอบสิบหกทีมและรีโวไทยลีกนั่นเองนะครับ โดยซึ่งเขาถือเป็นธรรมเนียมเลยครับปฏิบัติกันไปแล้วสำหรับการทำงานของทางด้านอิชิแม่ทัพช้างศึกชุดใหญ่ที่ออกเดินทางไปตามสนามการแข่งขันต่างๆครับเพื่อที่จะดูฟอร์มนักเตะเพิ่มเติมครับเพื่อโอกาสในการพัฒนากลุ่มผู้เล่นชุดใหม่เข้ามาเสริมทีมให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมนะครับและสำหรับโปรแกรมฟุตบอลที่โค้ชอิชิจะเดินทางเข้าไปชมเกมนั้นครับในวันพุธที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะครับวันนี้ครับก็คือคู่บางกอก เอฟ ซี ครับที่จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในศึกช้างเอฟเอคัพ สองพัน ยี่สิบสาม รอบสิบหกทีมครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงครับที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติปางมอดและคู่สุดท้ายครับวันเสาร์ที่สองมีนาคมกันเลยครับคู่ระหว่างลำพูนวอริเออร์ที่จะพบกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับในเวลาหนึ่งทุ่มตรงที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูนครับหรือสนามแม่กวงนั่นเองเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ